อะไรอะไรฟังอะไร
โอ้ thank thank you very much thank you.
สองคนนี้ทำเหมือนเพิ่งมาครั้งแรกมาเมื่อครั้งเราไม่ใช่หรอ
สิบสองปีเพิ่งมาตาย
อ้าวโอ้พี่เต็มหน้าเลย
ที่ถ่ายวิดีโออยู่
ถ่ายวิดีโอแล้วฉันเดินมาเต็มหน้าเลย เขาถ่ายวิดีโอไม่ได้ถ่ายภาพนิ่งขยิบคณิกได้
พี่ต้องบรรยายด้วยสิ
อ่า ตอนนี้กำลังใกล้ๆจะถึงขอนแก่นแล้วนะ
ตายแล้วขอนแก่นหิมะตก ท่าอากาศยานขอนแก่น
ท่าอากาศยานขอน เออเอาพูดใกล้ๆหน่อย ค่อนข้างจะหนาแน่นเป็นพิเศษ
ท่าอากาศยานขอนแก่น
ท่าอากาศยานขอนแก่นค่อนข้างจะหนาแน่นเป็นพิเศษ
มืดมืด เพราะตัวเองกัน เพราะตัวเองกันเอง
คราวที่แล้วเรามาลำนั้นใช่ไหม
ใช่ อ๋อ ธรรมดาจะมา
ลำนู้น แต่ก่อนเป็นเรือรบเรือลำนั้น
หน้ามืดจริงๆพี่หนึ่งต้องถ่ายจากหน้าเข้ามา
แล้วมาลำแรกลำนั้นมาดีกว่าลำนี้
หรือไม่ก็ไปถ่ายข้างนอกอ่ะพี่หนึ่ง
ใหญ่กว่าพี่ ฮะ ก็ลำลำของเราใหญ่กว่า คนเป็นพันเลย
Mikä leffa se oli? Mikä leffa se oli?
ถึงแล้วครับเมืองหลวงของเอสโตเนียตาลินา เรือลำสีน้ำเงินแต่ก่อนเป็นเรือรบตอนนี้ดัดแปลงมาเป็นเรือ ดัดแปลงมาเป็นเรือสำราญเรือท่องเที่ยวแต่ก่อนสามสิบเจ็ดปีที่แล้วเป็นเรือรบ ท่าเดียวกันตอนตอนแรกเราก็มาลำนั้น คราวที่แล้วเรามาลำนี้ เอสโตเนียแต่ก่อนเป็นรัฐรัฐหนึ่งของขึ้นกับสหภาพโซเวียต ตอนนี้ได้รับเอกราชเป็นประเทศเอกราช ซึ่งเข้ากับสมาคม อี ยู เมื่อห้าปีที่แล้ว ตอนนี้ใช้เงินสกุลยูโร มีกลุ่มน้องๆคนไทย มาด้วยกัน ขี้เมาก็เยอะ <laughs> ขี้เมาเยอะมาก
เติมนะอันนี้เติมแต่ก็ไม่ได้เติม เอออะไรก็หลัง ผมผมผมโดน ทำแรงเกินอ่ะ ล่วงแล้วล่วงแล้ว
ยอมไปแล้วไม่อยากขัดขืน
อ่ะเดินเดินเขารออยู่ รถเข็นพี่หนุ่มไม่ดูแลลูกเลยนะพี่หนุ่ม
ขาชา ขามันพับข้างนึงแต่ว่าเขาก็ยืดออกไปได้นะ
แต่อย่างนี้แบบไม่รู้ถ้าเป็นเราเราจะเป็นยังไง
อะไรอย่างไม่คือรองเท้าที่แน่นอ่ะรองเท้าหน้าหนาวอ่ะ ไม่รู้สิ
นี่นี่หนึ่งหนึ่ง พี่จำได้ตำรวจมาไล่พี่ตรงนี้แหละ
เอาทำไมอ่ะ
แต่ก่อนวีซ่าขอวีซ่าวีซ่าหมด แล้วพากันมานั่งสูบบุหรี่ที่นี่ก็ไล่ตำรวจไปจับไปสอนอครึ่งชั่วโมง Security มาไล่ไม่ยอมท่านต้องการ police อย่างเดียว แต่ก่อนมาขอวีซ่าเข้ามา วีซ่าหมด แล้วไปด่าตำรวจเขาก็จับไปสถานีครึ่งชั่วโมง เขาสงสารเขาเลยปล่อยครับ
แล้วทันไหมพี่
กลับไปแต่ไม่ทันเรือแล้วพอไป ถามเขา โทรหาเครื่องบินก็เครื่องบินก็หมด ไปขึ้นเรืออีกลำหนึ่ง อีกสองนาทีเรือออกต้องขึ้นบันไดลิงมาขึ้นเรือ อะไรหล่นวะหนึ่งเอกสารอะไรสำคัญหรือเปล่า
ของใครของพี่ดึง
เบอร์โทรหรือเปล่า จำได้แม่นตำรวจมาจับ
เราไม่ต้องไปเราไปทางนี้
อ๋อให้เด็กไปทางนู้น
เออมันมีรถเข็น ให้ค่อยเข็นลงกระได
ไม่ได้ว่า
เข็นลงกระได
Valvonen varmaan mikä.
แต่ก่อนเราก็ไปสวิสพิซซ่าเรานั่งกินข้าวอยู่ที่ได้ได้สองบาท
En mä muista yhtään
หนึ่ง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  หนึ่ง ถือถ่ายไปหนึ่งอย่าปิดนะถือถ่ายไปหนึ่งพี่สวมตรงมือก่อน ถือถ่ายไป
ยังไม่ได้ถ่ายเลย
ถ่ายอยู่มันบันทึกอยู่นี่ไง มันบันทึกอยู่ตลอดเลย ไปสร้อยรถยังไม่มาเหรอ มันรอเด็กๆก่อน
เข้าเมืองนี่ไงเข้าเมือง
เข้าเมืองไม่ต้องเดินนั่งรถรางนั่งชม
บาร์อยู่ตรงไหนที่เรานั่ง อยู่ข้างบนนี่
ฮะ
บาร์ที่เรามานั่ง
ยังไงบาร์ที่สาวสวย
ใส่เงี้ย
อ๋อคือจะไม่ไปแล้วจะนั่งตรงนั้นใช่ป่ะ
สาวสวย
ไปเข็นลูก
สาว คนรัสเซีย
ใกล้ๆคนมา
บาร์นั้นนะพี่
เหมือนแบบว่าพี่เขามาถ่ายแบบเวลภาพ
อ่าตอนนี้ก็ เหยียบแผ่นดินเอสโตเนียแล้วครับ
ตัวเองจะไปไหนกันมาเดี๋ยวเขานำเที่ยว
ทุกทีเลย
หืม
มาเอา
ธรรมดา สโนว์ก็ยังตกอยู่นะครับ
กี่ชั่วโมง
หิมะ
สี่ชั่วโมงใช่ไหม
เราต้องการเช็คอินยี่สิบนาทีก่อนรีพาร์ทอ่ะ ก็เดี๋ยวสักชั่วโมงเรากลับมานั่ง มาทำไม มาตาลินไม่เคยได้ใช้แมปเลยเดินเลยหลับหูหลับตาเดินอ่ะ
ก็เดินอยู่
พี่จ๋า
พี่ลุง
เขาคิดว่าตัวเองเป็นนางงามมาโบกมือมาแม็กมาเก็บตัวนางงามถ่ายรูปเต็มเลย
อุตส่าห์เดินโบกมือนะไม่ยอมมองเราเลยอ่ะ
มัน อุ๊ย
เก็บตัวลูกเก็บลูกมาพัก ไม่จริงๆแล้วคือพวกนี้เป็นพวกที่หลุดตกรอบหมดแล้วไง ก็เลยมาเก็บตัวกันเก็บตัวตกรอบใช่
อ่าตอนนี้มีฝรั่งหัวเหน่งแล้วนะครับ <laughs> หิมะก็ยังตกอยู่
เรื่องทำเลกันดีมากมันเดินกันตอนหิมะตก ตรงนั้นมันเก่า
เออตรงนั้นแหละ
เมื่อหกปีที่แล้วเคยมาโดนจับอยู่ประเทศนี้เมืองนี้
เออ
แล้วหนึ่งห้าสิบไอ้นี่
แล้วของไม่ค่อยมีแต่เหล้าแล้วจะมีของร้านจีนเนี่ยเขาไปซื้อได้มาผมเท่าไหร่นะห้ายูนะเนาะ เขาซื้อได้มาผม อย่าฝากกลับเบิ้ลสองครบ สอง ต้องเริ่มคิดตั้งแต่ตอนนี้ ตั้งแต่ตัวออก ใช่ใส่ผ้าไม่ได้แต่ ใส่ไม่ได้ใส่เพื่อความอบอุ่นใส่เพื่อความสวยงาม คะแนนสวยงาม ขาขาน่ะ ขาได้นั่ง
อ้าวพี่ถึงไม่เอาวิวแชร์มา เรื่องบริจาค
ไอ้น้ำท่วม
เอ้ยใต้ท้องมันมีอัน อันสามไม่ใช่ มันกระเป๋าตัวเล็กตัวตัวก็เอามาได้
อ้าวแล้วตัวเองไม่เอากระเป๋ามาแล้วจะใส่เหล้ายังไงอ่ะ
มามามา เออ
เออ
กระเป๋าพี่ว่าง
เขาถามออฟเอากระเป๋ามา
กระเป๋าพี่ว่าง
ออฟบอกว่าออฟมีพี่พี่ก็ได้ก็ซื้อของไม่ไกล
นี่ก็มี อ๋อเหรอ
ไปแล้วค่อยเอาไปใส่แล้วเดี๋ยว
เออพี่เอาปืนเอากระเป๋า
พี่
ที่สาวสวยเนี่ยห้างนั้น
อืมเรา
ไม่ใช่ห้างนี้
เราไปไปเราไปไปนะ
ต้องเลี้ยวซ้าย
เนี่ยคุณผู้หญิงเขาเดินไป เราก็ไปนั่งรอดีไหม
เนี่ยได้รถเข็น
เออรถเข็น
โอ้ยเขายี่สิบสี่คน ขดลองมาแล้วใช่ป่ะ
วัด ไม่เป็นไรช่วยช่วยกันถือ
ดีน่าตูดได้หย่อนยัง
ก็
โอเคเดี๋ยวเอายี่สิบ
โอเคเดี๋ยวเอา ก็มีกี่คนเจ็ดคน
เจ็ดสามยี่สิบเอ็ดโอเคให้คนสามคนละสาม ให้เด็กถือด้วยเป็นคนสาม ไม่ยอมเดิน
นอนได้แล้วลูกอาบน้ำก่อนลูก
ถ้าไม่ยอมหลับถ้าไม่ยอมหลับจะพาลงมาเดินนะ
ตื่นขึ้นมาเราจะได้เล่น ไม่ยอมเลย
ไม่ยอม
แล้วตั้มยังเดินนะ
ไม่มีไม่มีทางข้าม
ไหนไหนนั่นหนึ่งตึกไหนนะ
ไปเรียกไม่ออฟ
นี่ใช่ไหม
อ๋อ พวกนี้เองเพื่อน หลักวิทยาศาสตร์ ผ่านไปสองคน
เรามันจะ เออ
ซ้อมไว้ซ้อมไว้
ไม่อย่างน้อยยังเข็นห้าสี่ล้ออ่ะ แปดร้อยสิบห้าบาท
เออ
หนักหนักหนัก
แค่รถมันก็หนักแล้ว
แค่รถมันก็หนักแล้ว แต่รถ ตามกระเป๋าไม่อยากไป
เออ พอแบบ จริงเหรอจริง อืม แต่ฟ้าเนาะสี่โลกว่า
นี่ไงโรงแรมที่ โรงแรมที่พวกที่มาเมาขึ้นอยู่เนี่ย
ครับ
โรงแรมนี้ เอ้ยอีกสองนาทีเรือออกมันถึงได้ขึ้นบันไดลิงไง
อืม
ขึ้นบันไดลิงอ่ะ ขึ้นแบบเมาก็เมาอ่ะต้องมีเจ้าหน้าที่คอยประคองขึ้นบันไดลิงต้องนั่งต้องนั่งโหนต้องนั่งนั่งขึ้นไปอ่ะ
แท็กซี่อะไรแท็กซี่เช่า
กิโลเมตรละเจ็ดสิบเจ็ดคน
แท็กซี่แท็กซี่ท่าเรือเมาเนี่ยบ้าโรงแรมเนี่ย
คันเดียวไม่หมดหรอกแท็กซี่อ่ะ
พี่รู้ถ่ายรูปไหน
ที่มาเมาอย่างเนี้ย
เนี่ย
เออมาเมาในโรงแรมเนี่ย
มามายืนรูปเลย
เอ้า
นั่นน่ะเส้นนั้นน่ะเส้นทางหลัก ข้างหน้าตึกนะ
เอาเป้าหมายพวกเราจะไปไหนเนี่ย
ไปไหว้โบสถ์โบสถ์สูงๆหน่อย
ไปบนดอย
อืม
เออพี่ลุงบอกว่าไหนไหนมีกล้องส่องทางไกลอยู่ไหน
หอนาฬิหอทีวีไง ต้องพวกเราไปไกล
เออจะส่องจะส่อง
ไปถึงนู่นส่องถึงเฮลซิงกิเลย ค่าขึ้นค่าขึ้นคนละห้ายูโร
มืดมืดมืด มืดอย่างนี้ส่องเห็นเหรอ มันหิมะตกไง
ครับ
ต้องไปทางนู้นป่ะเห็นปะ
ครับ
ต้องไปทางนู้น มันรู้ทาง ว่ารู้ทางใช่ป่ะไปทางนี้ป่ะหรือว่าเดินตรงกลับไปเรื่อย
ใช้ทีอิงไม่มีคนนั่งเลย
เอาค่อยค่อยคอเลย
อ่าสังเกตนะครับแม่ลูกอ่อนจะไม่ค่อยเข็นรถนะ <laughs> มีแต่สาวๆ คนที่เข็นรถจะเข้าใจผิดว่าเป็นแม่ลูกอ่อน
อันนั้นเนี่ยแต่ที่ตรงนี้หรือเปล่าที่เรามานั่งดื่มเขาตรงนี้ใช่ไหม
ตึกนู้นตึกนู้นใช่ไหมหนึ่งหนึ่งตึกไหนที่เราไปนั่งอยู่
อ่า
ตึกนู้นไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่อันนี้เหรอ
อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ อืม
อืม
อืมขากลับค่อยไปดูสาวรัสเซีย
เขายังอยู่หรือเปล่าเนี่ยฮะ
ยังอยู่ไปไหนหรอกแค่ปีเดียว
เพื่อ เป็นช่วงที่เขามาอะไรนักศึกษา
เขาก็แต่งงานแฟนเขาก็พาไปอยู่ที่อื่นแล้วสิใครจะมาปล่อยให้เป็นอาหารหัวอาหารตาอยู่แบบนี้
ความไม่รู้ สนามฮอกกี้นี่ว่า อ่าตอนนี้ก็มาถึงนาเกลือแล้วนะเกลือเต็มไปหมดแล้วนะที่ขอนแก่น
จะไปเข็นเขาขี่ม้าทำไมเข็นที่โล่งๆสิ
เขียนลำบากแล้วเนี่ยอ้าวเหรอ เดี๋ยวมันถูกขาไง
อืม
จริงๆอะถกขาแล้วเด็กชอบ อ๋อ
ช้าใช้น้ำมันถูกกว่าเมืองไทยอย่าง ปตท
ที่เราชอบกันก่อนจ้ะ
เหมือนปตทบ้านเรา
ไม่มา
ตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้
ในแดนนี่น่ะแดนนี่
จ่าดัน เอาสีแดง
บ้านเรา
นี่
ถ้าไม่เดินออกนอก
น่าจะพวกเราน่าจะไปหออะไร
ฉลาดอ่ะซื้อผ้าพันคอใหญ่
หอทีวีเนาะ
ใจป่ะ
คุมให้ลูกได้ด้วย
คือจำไม่ได้หรอกน้องครับ
เออ จำไม่ได้ว่าทำไม
แต่ว่า แต่ว่าคนเยอะมากนะ
เออ
มันเป็นร้านอาหารอยู่ข้างบนนะ
อันไหนอันนู้นไม่ใช่
หอ
นี่ไงซาดันนี่ไงพี่ซาดันมาร์เก็ตนี่
เหรอพี่ตรงนั้นที่เราไปนั่งใกล้ๆน่ะ
หอทีวีนะ
ไม่ใช่ที่ใกล้ๆกับทางขึ้นตรงนู้นน่ะ
ไม่ใช่ห้องหอทีวี หอทีวี
หอส่องทางไกล
หอทีวี
ส่องเมือง
ที่เป็นหอทีวีสมัยโซเวียตอ่ะมันจะมีร้านอาหารอยู่ข้างบนขึ้นไป ค่าขึ้นคนละห้ายูโร
อันนี้ป่ะใช่
<laughs>
มันไม่ใช่หอทีวีนะเนี่ย
ขึ้นหอคอยเหรอ
อันนี้ขึ้นไปส่องอะไร
มันเป็นมันมันเป็นหอทีวี
พี่อ้อมให้เรามาทำไมเนี่ยเขาไม่ใช้
ตอนร้านทีวีก็
เหมือนคนไม่ได้เจอ
ไหนไหนลองลอง
เอาเพลงรู้อยู่ ลง
จริงๆก็น่าจะมีกลาง
ตรงนี้ก็เป็น
จะต้องระวังนะทีนี้
ทางม้าลายอยู่
ป้านี่จะเอาทำคลิปได้ไงเนี่ยลูกเลิกไปดูแลเออพี่หนุ่มยังไม่ดูลูกเลยนะเนี่ยแล้วแต่แล้วแต่ เออว่ะมันมันไอ้นี่ว่ะ
ไปไหม
มันไม่ใช่มันมันแข็งมันล้อมันเลื่อน
อ้าวไฟเขียวแล้วค่ะ
ไม่ไหวกระดันดันค่อยเรากระดันรถ
ทันไหมคะไฟเขียวแล้วเขาไหวไหมคะนั่นน่ะคนนั้นน่ะ
อ้าวพอดีเลยผาโลด
ออกทางไว้แค่สองทาง
อย่าต่ออย่าต่ออยู่ตรงกลาง พี่อ๊อฟคะไหวไหมคะนี่นี่คนเดียวเองนะ
กระเหลี่ย
พี่ใจก็เข็นสองคน อ๋อใช่ พวกบ้าทำไมช้าจัง นี่เราเดินมาเราก็เฉียงทางเข้าไปตรงนั้นก็ถึงแล้วเนาะไม่ต้องข้ามถนนด้วย
ใช่ โอ้ข้ามก่อนด้วยเออ
คนนี้ชอบข้ามถนน
ไปเร็วไหวไหมเนี่ย สอง
อ๋ออ๋อ ร้อนร้อน แบบอัพมาแล้วก็
เขาก็
มาเออ
เออ จะพุ่งแล้วใช่ไหม
ไฟแดงอยู่เลย
ไม่ไม่ไม่ น่ากลัวไงกลัวมันเพราะมันหลุด เห็นไหมเขามีจักรยานมอเตอร์ไซค์ได้เห็นไหม
ไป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 
ไม่ใช่เฉพาะคนอย่างเดียวนะ เออ จะเดินทางนี้
ฟ้า
อ่า ของสร้างภาพ
ไปทางโน้นแล้วทางที่คนเดินไป
เดินเราไม่แบบ รู้ได้ไงสร้อยไปป้าอย่างนี้
ไม่ตามที่
เปลี่ยนไป
ไม่เป็นไร
หมดแล้วป้าจะรู้สึกก่อนนะนี่ป้าเปลี่ยนไป รู้สึกจริงๆแต่นี่เขาได้ยินคำนี้แบบโอ้โหหมด หมดเลยแต่ว่าเขาไม่รู้สึกดีขึ้นกว่านี้แต่ว่า เห็นแบบไม่ไปป้า
อ่าตอนนี้เราก็มาถึงเขตเมืองหลวงของประเทศเอสโตเนีย ออกเสียงว่าตาลินนา
อะไรนะพี่
<laughs>
ถึงอุบลแล้ว
ตูดป่ะ
ไม่ใช่ กำลังบรรยายอยู่ว่าเราตอนนี้เรามาถึง
กำลังบันไดบ้านทาง
<laughs> เราไม่ได้พูดเรื่องตูด <laughs> พูดเรื่องเมืองหลวงของเอสโตเนีย
อ๋อ ที่นี่หรือเปล่าจิ๊กอ้าวโกโก้รีพอร์ตอะไรกัน
ไม่ใช่ตอนเราซื้อเราซื้อไอ อาร์ ไอ เอ็ม รามรีมี่อะไรเนี่ย
อ๋อเหรอ
ไอป้ายแดงๆจำไม่ได้
เออ
ที่มันเป็นเหมือนซุปเปอร์มาร์เก็ต
อ่ะตกลงเราจะไปไหนเนี่ย
พี่ใจซื้อเหล้าเราซื้อกับข้าว
อืมฮะ
เราเราจะไปไหนตกลง
ไม่รู้เหมือนกันพี่
เดี๋ยวเราต้องข้ามไปไหนก็ฝั่งนี้
หรือเราจะไปหอทีวีกันไหมถามก็ดูว่ามันอยู่ตรงไหนจำไม่ได้เหมือนกัน
ถ้าเข้าไปฝั่งนี้ต้อง เข้าไป ไม่เราเราเราจะเข้าไป เราไม่ต้องเข้าไป
เข้าเมืองปะ
เข้ามาไหน
เข้าเมืองปะ ไม่ได้
เข้าไปในที่มันเล็ก
ไม่ได้ไอ้มันจะ มากันบอกว่าตอนนี้ เราเห็นได้แต่ถ่ายรูปลงเรือนั่นแหละ
ถามเขาดูเราไปหอทีวีปะ
พี่สร้อยบอกว่าอยากถ่ายรูปแค่ลงเรือเท่านั้นไปไหนก็ได้
ไม่ได้อยากถ่ายอะไรใดๆเชื่อไม่ได้
ถ่ายรูปแล้วไปลงเฟซบุ๊กแค่นั้นแหละ
ลง YouTube ด้วย
โอ้แรงอ่ะ
นาน
อันนี้ก็ลงลง YouTube ตลอดนะถ่ายไว้นี่
รออยู่ที่
ตายแล้ว
รออยู่ที่ท่าเรือแล้วกัน เป็นที่แค่ตรงนี้แกสุดนะจะตาม